เมื่อลูกๆสามคนของแม่แหวนอยากจะเดินห้าง แต่ขอไปกันเองนะ แม่ไม่ต้องห่วง เด็กๆเริ่มต้นจากขอตามแม่ไปทำงาน และขอเป็นค่าจ้าง แม่แหวนก็ช่วยสมทบทุนส่วนหนึ่งให้เด็กๆได้เที่ยว น้องต้นรักก็มีชวนเพื่อนสนิทมาด้วยหนึ่งคน เข้าห้างปั๊บจองตั๋วหนัง กิน เค เอฟ ซี กันก่อน หนังเข้าโรงละ เด็กๆเลือกดูหนังเรื่องสติชเจ้ามนุษย์ต่างดาวตัวสีฟ้า
เป็นไงบ้างไปดูหนังมาเมื่อกี้
สนุก สนุกได้ทุกอารมณ์
เชื่ออารมณ์
อารมณ์สนุก อารมณ์ฮา
อารมณ์อะไร
อารมณ์สนุก อารมณ์ฮา อารมณ์เศร้า
เออได้หมดเลยเหรอ
ใช่
อืม รักอะรักอะเป็นไงบ้างเมื่อกี้
สนุก
ดูหนังเสร็จ พี่ต้นกล้าก็พาน้องๆ เข้าไปกิน เอ็ม เค ทำไมแม่แหวนถึงอนุญาตให้เด็กๆไปกันเอง เพราะแม่แหวนประเมินกับองค์ประกอบ เป็นห้างที่ปลอดภัยใกล้บ้าน พี่ต้นกล้าโตแล้ว แม่ประเมินว่าพี่ต้นกล้าสามารถดูแลน้องได้ เปิดอิสระให้ท้าทาย ให้เด็กๆได้ดูแลตัวเองกันบ้าง และใช่เลยค่ะ ประสบการณ์กับการเที่ยวห้างโดยไม่มีแม่ครั้งแรก เด็กๆมีความสุขมากๆเลยทีเดียว
แป๊บนึงแป๊บนึงอร่อยไหมอิ่มไหม
อิ่มอิ่ม
อิ่ม อร่อยไหม
ปล่อยครับ
เข้าห้างตอน สิบโมงเช้า นัดให้แม่มารับช่วงบ่ายสามโมง
ไหม
สนุกไหม
สนุกครับ
ไปคะ ที่บ้านมีจานมีผ้าที่ไม่ได้ตากที